สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
เปิดดวงชะตา เปิดวาสนา
วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา
เปิดบารมี
ชมพิธี
ขอพระพุทธ
มอบกุฏให้กับพระอาจารย์หลินสุจิโตและก็หลวงปู่สนองครับ
พระธรรม พระสงฆ์ โปรดเชื่อมโยง
กุฏสองหลังนี้ก็จะมีญาติโยมได้เป็นเจ้าภาพสร้างขึ้นมาเพื่อต้อนรับ
บุญบารมี ปัญญาบารมี
พระภิกษุหรือว่าพระผู้ใหญ่ที่จะมาร่วมงานในวัน
เมตตาบารมี ทานบารมี
ฉลองโบสถ์ที่จะมาถึงนี้ครับในเดือนธันวาคม
ศีลบารมี วิริยะบารมี
วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาส่องเลขครับ
ญาบารมี
มาส่องเลข
โปรดเชื่อมโยงสัมพันธ์
ที่หลวงปู่สนองตอนนี้ทุกคนเห็นหลวงปู่สนอง
ขอสิ่งดีๆ
กำลัง ทำน้ำมนต์ครับ
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
เอาเทียนเนี่ย ทำน้ำมนต์ แล้วก็มันจะมีเลขอยู่ข้างในนะครับทุกคนแล้วก็ ยอด
พุทธังเปิด
เงินที่เอามารวมกันแล้วมอบให้กับพระอาจารย์ครับ
สังฆังเปิด
ท้ายเงินน่ะท้ายจำนวนเงินน่ะเท่าไหร่
เปิดดวงรับบารมี
แล้วก็วันนี้ก็จะมี
ดวงร้าย
คนมาเจิมรถสปป.ลาว
กลายเป็นดวงดี
แต่ไม่น่าเชื่อครับทุกคน
รับบุญ
เหมือนกันตัวเดียวเหมือนกัน
รับบารมี รับสิ่งดีๆด้วยนะโมพุทธายะ
เป๊ะๆเลยครับไม่มีเคลื่อนไม่มีเหมือนนัดกันไว้เลยว่า มันต้องเป็นตัวนี้นะครับทุกคน
สาธุ
ผมเห็นแล้วผมยังขนลุกเลยครับ
สาธุ
โอ้ผมน่าเชื่อมันเป็นไปได้ไงครับทุกคนเลขตัวนี้ก็ยังไม่ได้ออกมานานแล้วเลขตัวเดียวด้วยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรับชมกันว่าเลขตัวนี้จะสวยขนาดไหนครับผมถึงขนลุกครับก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับว่า เลขสวยตัวนี้มันจะเป็นตัวไหนเริ่มจากการ รวบรวมเงินแล้วก็ถวายพระอาจารย์ท้ายยอดเงินจะเป็นเลขอะไรไปรับชมกันเลยครับ
กราบนมัสการท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อสนองชินวังโส พระอาจารย์ลินสุจิตโต รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่ประสานงาน สร้างกุฏิ เพื่อที่ให้พระสงฆ์พระคุณเจ้าได้พำนัก อานิสงส์ในการสร้างกุฏินะครับก็บอกว่าหนึ่งจะมีบ้านเป็นอยู่เป็นของตัวเอง แล้วก็ จะไม่ได้อยู่บ้านเช่า อานิสงส์ส่วนหนึ่งก็คือจะส่งผลบุญกุศล ไปยังกับญาติพี่น้องของเราที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ได้มีที่อยู่ที่อาศัย นะครับก็จะทำให้เรามีความร่มเย็นเป็นสุข อานิสงส์อันหนึ่งก็คือ หนึ่งจะต้องมีความมั่นคงในชีวิต เพราะ ที่อยู่อาศัยเป็นปัจจัยหลักหนึ่งในปัจจัยสี่ก็คือมีอาหารมียา แล้วก็มีเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ที่อยู่อาศัย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ก็มีพี่น้องเรานะครับญาติธรรมที่อยู่บ้านกลางใหญ่ที่ผมเล่าพวกเราฟัง ว่า จากเมื่อ2 ปีที่แล้วเขาได้รื้อบ้านหลังหนึ่ง เพื่อที่จะสร้างบ้านใหม่ เขาก็เลยหารือว่าเราจะทำยังไง บ้านที่อยู่ตรงนี้ก็หารือกันนะครับก็บอกว่าถ้างั้นเราก็ไปถวายวัด หลังจากที่ถวายกุฏิเสร็จเรียบร้อยเขาก็ไปทำธุรกิจ จากคนที่ไม่เคยมีอะไร ล้มลุกคลุกคลานเหมือนพวกเรานี่แหละนะครับ ทำให้เขาปังพูดง่ายๆปังแล้วทำอะไรก็ เปิดคือพูดง่ายๆเปิดบารมีนี่คือการสร้างที่อยู่ที่อาศัย เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ได้มาร่วมบุญกับเราวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจาก นะครับได้รับความเมตตา จากท่านหลวงพ่อสนองชินวังโส และพระอาจารย์ลินสุจิตโตซึ่งทำให้เราเป็นที่เคารพ ทุกคนนะครับบางท่านบางคนบอกว่าท่านผอ. อยากจะเข้าไปวัดป่าดอนบ้านเทือนเหลือเกิน อยากจะเข้าไปกราบพระอาจารย์ช่วงนี้เป็นอะไรเหรอถึงเข้าไปใกล้ไม่ได้ อันนี้พระอาจารย์ท่านยังเหมือนเดิมนะครับ ฝากให้ FC พวกเราบอกต่อๆกันไป แล้วก็วันที่27นี้ก็เป็นบุญกฐินนะครับที่วัดป่าดอนบ้านเทือน ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเรานะครับได้มาร่วมทำบุญกับท่านหลวงพ่อนะครับมีหลายคนเป็นห่วง นะครับเป็นห่วงว่า พระอาจารย์เห็นขึ้นป้าย นะครับขึ้นป้ายว่าจะทำกฐิน10 ล้าน นะครับ พอสุนทรคือมาไล่ซาแต่เนาะคนที่รอดูอยู่มี <laughs> สิบ่ดังเลยนี่เดี๋ยวนี้มีผู้ไล่ให้บ่นี่ <laughs> พระอาจารย์ลินท่านบอกว่าเมื่อเช้าคุยกับพระอาจารย์พระอาจารย์ครับ เป็นห่วงเหลือเกินว่าอาจารย์จะทำกฐิน10 ล้านนี่นะครับ อาจารย์มีเงินไปวะท่าน <laughs> อาจารย์ยิ้มนะครับ พี่น้องว่าอาจารย์สิหาเงินได้กว่า10 ล้านนี่ ท่านได้กับสาธุดังๆมนุษย์สาธุให้กำลังใจพระอาจารย์ด้วย มีอะไรบ้างที่พระผู้มีแต่ให้พูดแล้วทำไม่ได้ ท่านทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าท่านพูดมา ท่านเอ่ยอะไรเป็นไปดังที่ท่านพูดหมด สิ่งที่ท่านปรารถนาทุกวันนี้ก็คือท่านอยากจะให้พวกเรา หมดหนี้ ตั้งสติแล้วนี่หมดหนี้มีทรัพย์ หมดหนี้หมดสินเนี่ย คำว่าหมดหนี้หมดสินคือหมดหนี้นะสินทรัพย์เขาก็หมดสินะก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่าหมดหนี้มีทรัพย์ นะครับ คนที่พวกพี่น้องเราทำไมอยากให้ FC ของพระอาจารย์ลินมาร่วมขบวนบุญกับพระอาจารย์ วันนี้นะครับถือว่าเราได้ไปทำบุญอันยิ่งใหญ่เป็นปัจจัยสี่นั่นก็คือที่อยู่อาศัย สิ่งที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งก็คือ อานิสงส์จากการสร้างกุฏิ สร้างสงฆ์ให้ทำนักพระอาจารย์ท่านบอกว่ากุฏิสองหลังนี้ จะไว้ต้อนรับเกจิอาจารย์ที่มา เป็นบุญกุศลหลายผู้ที่มาเฮ็ดอยู่ตรงนี้เป็นบุญกุศลนะครับอานิสงส์อันสุดท้ายนะครับ ก็คือ คนที่คิดอาฆาต พยาบาทมาดร้ายกับพวกเรา คนคนนั้นจะแพ้ภัยตัวเอง นะครับและคนที่มาร่วมบุญวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ช่วยเหลือในเรื่องของปัจจัยอะไรบ้างเพียงแต่ส่งกำลังใจมาให้กำลังใจกับทีมงานของเราพวกมา คนที่เขาทำแล้วสร้างบุญสร้างกุศลแล้วสร้างกุฏิแล้ว อานิสงส์ที่เกิดขึ้นไม่ถึงปีนะครับ แต่วันว่าที่เขาเสียมาท่านบ้านท่านซองเราอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเขานะครับวันนี้พระอาจารย์ท่านก็ได้รับความเมตตาคุยกับพระอาจารย์แล้วนะครับเรื่องเงิน10 ล้านไม่ต้องห่วงกับพระอาจารย์นะครับท่านที่ดูไลฟ์สดอยู่ที่บ้าน ผู้ใหญ่กีแม่ๆทั้งหลายอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่ประเทศไทยรอบทั่วโลกนี่แหละ FC ของพระอาจารย์ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงกับพระอาจารย์อาจารย์ลินพูดอะไรไปแล้วจะได้ดังคำพูดพูดต่อๆไปท่านได้เป็นห่วงพระอาจารย์เหลือเวลาอีก กี่วันเนี่ยครึ่ง13 วันเนาะ13 วัน บัดนี้เขาก็ไม่ต้องไปทาเขาพูดดอกเงิน10 ล้านนะวันนี้16เนี่ยเขาเกิดเอาต้องเป็นยากอีกอย่าง ผู้ใดสาธุค่อยๆถือเลขท้าย2ตัวสาธุไม่จะเตือนโล ครับก็ขอจะแนะนำนะครับคนที่นะครับที่มาเรียนมามอบ มาถวายเงินปัจจัยจริงๆแล้ว ปัจจัยของเจ้าภาพที่เขาถวายมาก่อนแล้วส่วนหนึ่ง คือเจ้าภาพให้มา100,000 บาท แล้วก็ร่วมบุญกับพี่น้องเราที่นั่งอยู่ตรงนี้อาจารย์ท่านไม่ได้ว่านะครับ แค่มาแค่เอาใจมาเอากายมาท่านก็ดีใจแล้ว ไม่ต้องห่วงว่าพระอาจารย์ลินจะหาเงินไม่ได้ ไม่ต้องห่วงว่าบารมีของหลวงพ่อสนองเนี่ยยังจะอยู่หาเงินได้ไหมสร้างวัดสร้างวาอยู่ตรงนี้ นะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องเราทุกคน นะครับก็คือคุณสมเกียรตินะครับสมเกียรติคนนี้แหละครับเอาโชว์ตัวให้พี่น้องเราได้สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับเอาสาธุได้เพื่อนเนี่ย ถ้าเจ้าคือบ้านซาแท้ข่อยกันเริ่มได้ดังในเดี๋ยวนี้กันนั่นนัดกันได้ <laughs> มาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับช่วงนี้ก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้องเรานะครับ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา คาถาของหลวงปู่มั่นไปเปิดในกูเกิลเบิ่งว่าหมายความว่าจังได นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ที่ผมจะทิ้งท้ายด้วยคาถาตัวนี้นะครับครับในโอกาสนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ ให้คุณสมเกียรตินะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับเชิญครับ ผู้พันไปเสร็จละคือผมว่าเอารางวัลที่หนึ่งน้ำเขาในจอขึ้นนางเสยเตยไว้ไง ผมจะเฮ็ดปัดดอกพอออกมาตรงห่วงมือเศร้ามาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยอีหลี
โอ้ยใส่ง่ายเด้
เอาไปบิณฑบาต
คือเราจะทำกล่าวคำถวายกุฏิเลยนะครับเพราะว่าเราไหว้พระรับศีลมาแล้วนะครับ
อาจจะหล่นให้เจ็บหรือเปล่านะ สาธุอนุโมทนาฟังเด้ออันนี้ถวาย
ไอ้เจ้าภาพก็ถือตรงนี้ยกขึ้น ไอ้ช่วยกัน
อ๋อ
ยกพานยกพานยกเลยแม่
ถือไป ยกคานยกไอ้ผ้าไตรไปเลย
สาธุ ขอให้โชคดีร่ำรวยนะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
คุณแม่ยกมือเท่าไหร่นะเมื่อกี้ สาธุขอให้โชคดีร่ำรวยเด้อ
ยกคนละไตรเลย
เอาคุณแม่ผมยกเลย
คุณแม่ก็ยกด้วยคุณแม่
ยก
เดี๋ยวคุณแม่กำลังจะมาบอกญาติโยมมาร่วมมาทำบุญอีก <laughs> ไปปังๆมาสั่งหาหลังเลยพ่อ ไอ้น้ำเนียนี่ครับน้องเลย ถือยกขึ้นไป
อนุโมทนาสาธุกันนะพี่น้อง
มอเตอร์ไซค์ล้มป่ะเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้าน
อะไรนะ อ้วกเลยมาเสร็จว่าเป็นขอจบรางวัลที่หนึ่งให้ <laughs> ดีใจเง่าวันนี้ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
เสนาสนานิ
เสนาสนานิ
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
อาคะทานา
อาคะทานา
คะตัสสะ
คะตัสสะ
จาตุทิสสะ
จตุทิสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ เสนาสนานิ
เสนาสนานิ
จตุปัจจัย
ปัจจัย
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เสนาสนะ
เสนาสนะ
พร้อมจตุปัจจัย
พร้อมจตุปัจจัย
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ผู้มาแต่ทั้งสี่ทิศ
ผู้มาทั้งสี่ทิศ
ที่มาแล้วก็ดี
ที่มาแล้วก็ดี
ที่ยังไม่มาก็ดี
ที่ยังไม่มาก็ดี
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
เสนาสนะ
เสนาสนะ
พร้อมปัจจัย
พร้อมปัจจัย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขออุทิศส่วนกุศลนั้น
และขออุทิศส่วนกุศลนั้น
นายบัวทองมีศีล
นายบัวทองมีศีล
นางจันทรมีศีล
นางจันทรมีศีล
และนางประนอมลาดหาร
และนางประนอมลาดหาร
พร้อมทั้ง
พร้อมทั้ง
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
พระแม่โพธิ์ศพ
พระแม่โพธิ์ศพ
พระยายมราช
พระยายมราช
นายนิรยบาล
นายนิลบาล
ท้าวจาตุโลกบาลทั้งสี่
ท้าวจาตุโลกบาลทั้งสี่
ผีบ้านผีเรือน
ผีบ้านผีเรือน
เหล่าโอปปาติกะ
เหล่าโอปปาติกะ
ตลอดจนสัมภเวสีทั้งหลาย
ตลอดจนสัมภเวสีทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีสุข
ถ้ามีสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สุทินังวัตเมธานัง
สุทินังวัตเมธานัง
อาสวะขยาวหัง
อาสาวะขยาวหัง
นิพพานังปรมังสุขขัง
นิพพานังปรมังสุขขัง
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
เข้าไปถวายเลยทีนี้ได้ปัจจัยเท่าไหร่จะแจ้ง
ตอนนี้กำลังนับเงินกันอยู่ครับว่าเงิน จะถวายพระอาจารย์นี่เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ครับก่อนที่เราจะไปรับชมเราก็มาดูที่ขันน้ำมนต์กันก่อนครับขันน้ำมนต์ของหลวงปู่สนองก็จะเป็นเลขที่ทุกคนเห็นนี่ครับ89ครับทุกคนโหสวยไหมครับ ดูดีๆนะครับ89หรือว่า80หรือว่า68นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น89มากกว่านะครับทุกคน นี่ครับขันน้ำมนต์ที่หลวงปู่สนอง ได้ทำขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมยอดเงินกันเลยครับว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ครับทุกคน
ยอด เอาน้ำรับเนี่ยมันจะได้รู้ว่ามันจะเลขท้ายตัวไหน เพราะว่าอาจารย์ไปที่ภาคเหนือนะครับออกเลยนะครับ106ไปที่ท่าน้ำทานะครับออกเลยเหมือนกัน โดยอาจารย์ไม่ต้องกำหนดว่าเลขตัวไหนเอาตามนี่แหละเย็นนี้มีอะไรมาเย็นนี้
ไม่มีอะไร
ฮานอยเรื่องอะไร
ใช้โทรศัพท์ นี่ไปทางนี้
ผู้ใดความจำบ่ดีก็เตรียมปากกาเลย ยาย
เปิดกล้องไหม อ๋อ โลดปวด
อะไร 1ลงท้ายด้วย อะไรนะ หลัก ลงท้ายด้วย889ก็คือยอดทั้งหมด100,000นะครับ100,000ที่นี้พ่อให้มาก่อนแล้วโยนมาก่อนแล้ว50,000นี่50,000ตอนนี้50,000เท่าไหร่ แต่ลงท้ายแล้วละ889แล้วล่ะเนี่ย
55,589 บาท
สาธุ589พี่น้องก้องไปป๊าบ เอาถวายนั่นเลยนะครับ เอาวางเลยครับพ่ออาจารย์วางเลย มาผู้เดียวถวายผ้าไตรมา อะไรไม่เป็นไรวางเลยไว้เลย
เด้อ89เด้อ
คุณยาย หลวงพ่อคงจะจำคุณยายได้อยู่มั้งนี่ <laughs> คนบ้านเดียวกัน
ยอดเงิน
ระวางข้างบน
มือนั้นสามหม่องนี่หม่องที่สี่มือนี้
ก็นิมนต์ท่านหลวงพ่อให้พรนะครับ
ทุกคนตอนนี้ก็มีรถสปป.ลาวมาเจิมรถครับทุกคน นี่ก็จะเป็นหมายเลขทะเบียนรถของสปป.ลาวตรงกับ ที่ยอดเงินมื้อนี้นะครับยอดเงินมื้อนี้ที่ ลงท้ายด้วย889ครับแล้วก็ เลขน้ำตาเทียนที่อยู่ขันน้ำมนต์ครับกับ89เหมือนกันครับทุกคนรถคันนี้มาเจิมมือเดียวกันครับทุกคนก็เป็น99289เหมือนกันครับโอ้โหมื้อนี้ก็เป็นมันโทมกันเลขตัวเดียวกันบนหน้าเสื้อแล้วครับทุกคน เนี่ยพระอาจารย์กระเจิมมื้อนี้ก็เป็นวันที่ วันอาทิตย์ที่13เนาะทุกคน เนี่ย ออกคักๆงวดนี้ มันย้อนเสียง ครับทุกคนก็นี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่ว่ามันก็บังเอิญท่วมกันคัดขนาดครับทุกคน นี่ก็จะเป็นเลขทะเบียนตรงกัน3หม่อง3อย่างครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เจอเบอร์เสียแล้วพระอาจารย์ก็จะไปรับยุทธรับ ญาติโยมกันต่อครับทุกคนว่าติพันพันลิ้นครับทุกคนเนาะ